ที่ห้องประชุม1ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี 2560 โดยมีนางนภัสวรรณแสงมณีหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเหยื่อผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนเข้าร่วมโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ร่วมลงนาม MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 10 แห่งโครงการสานพลังสร้างมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเพชรบูรณ์ทางนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนจัดงานวันรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี 2560 โดยให้จัดกิจกรรมในห้วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 พฤศจิกายน 2560 เพื่อกระตุ้นเตือนประชาชนให้ตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนโดยเน้นกิจกรรมที่สมควรเรียบง่ายซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวโดยมีการยืนไว้อาลัยเพื่อรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนการอ่านสารนายกรัฐมนตรีและการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อในทุกช่องทางเพื่อให้ความรู้ด้านการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนและสร้างความตระหนักโดยในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสานพลังสร้างมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างคณะกรรมการสปท.จังหวัดเพชรบูรณ์และผู้บริหารหรือผู้แทนองค์กรที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 10 แห่งเพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดการความปลอดภัยในการเดินทางของหน่วยงานและผู้รับจ้างขนส่งสร้างความตระหนักและพัฒนาบุคลากรให้เกิดทักษะแนวทางปฏิบัติด้านการขับขี่ปลอดภัยพร้อมชี้แจงแนวทางของการดำเนินโครงการ